ครับ
ค่ะอ่ะค่ะสวัสดีค่ะตาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไง เหนื่อยหน่อยไหม
ไม่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ๋อ เพราะมันยังไม่สิ้นเดือน วันนี้แค่วันวันศุกร์ศุกร์ที่ยี่สิบแปดวันจันทร์เนอะถึงจะเป็นวันสิ้นเดือนนะคะ แล้วพอดีตายก็อันนี้ทำงานได้กี่เดือนแล้ว
ประมาณสี่
สี่เดือน
เข้าสี่ค่ะ
สี่เดือนสี่เดือนนี่คือเราทำงานนะไม่ไม่ใช่รวมที่เราไปอบรมใช่ปะ
ถ้ารวมอบรมก็ยังไม่ถึงประมาณสามหน่อยๆยังไม่เข้าสี่
ยังไม่เข้าสี่เนอะประมาณสามเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างทำงาน
ก็สนุกดีค่ะแล้วก็
ก็สนุก
มีเครียดบ้างนิดหน่อย
เครียดบ้างนิดหน่อยเวลาเราเจอปัญหากับลูกค้าที่ค่อนข้างธุรกรรมหลายๆอย่างใช่ป่ะเพราะว่าต่ายอาจจะยังไม่ค่อยคล่องเนาะยังไม่ค่อยคล่องแต่ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆทำไปถ้าอะไรไม่เข้าใจหรืออะไรอ่ะเพราะบางทีพี่ก็อาจจะแบบวุ่นๆอยู่ใส่ลงใส่ไหลที่ต่ายเห็นนะคะก็เลยไม่ได้มายืนดูได้ตลอดนะคะก็มีจะมีถามพี่เขาข้างๆอืมโอเคค่ะแต่ต่ายก็ทำงานดีนะอืม มันใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันก็จะมีอะไรผิดบ้างพลาดบ้างไม่เป็นไรเราแก้ไขได้นะคะ สิ่งที่เราทำผิดไปแล้วอันนั้นก็แค่จดจำนิดนึงว่าเราพลาดเรื่องอะไรแล้วคราวหน้าเราก็ได้แก้ไขเพื่อทำให้มันถูกต้องยิ่งขึ้นนะคะ เอ๊ะครั้งที่แล้วเราโค้ดกันเรื่องอะไรนะคะ
เรื่อง โอ แซด แล้วก็การขอคะแนนจากลูกค้าค่ะเวลาที่ลูกค้ามาใช้บริการสาขา
อ่าโอ แซด โอ แซด ก็คืออ่าภาพรวมเรื่องการของบริการ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ เอ็น พี เอส นะคะที่ว่าเราก็เน้นนิดนึงเพื่อเป็นฝันและกำลังใจเรานะคะขอลูกค้าห้าคะแนนนะคะถ้าเราไม่แจ้งลูกค้าไปบางท่านบางทีเขาไม่ทราบหรอกว่าคะแนนที่เขาจะให้เราอ่ะบางทีเต็มห้าอย่างเงี้ยให้สักสามมันก็โอเคละแต่เราไม่ผ่านไงถ้าสามคะแนนก็ก็เพื่อบอกลูกค้าไปเลยเพื่อขวัญและกำลังใจของหนูหนูขอห้าคะแนนนะคะอย่างเงี้ยค่ะก็ก็พี่อยากให้ต่ายเพิ่มเรื่องการขอคะแนนมากยิ่งขึ้นนะคะดูจังหวะลูกค้านิดนึงก็ได้เราจะมองกลุ่มลูกค้าที่เขามาทำธุรกรรมด้วยตัวเองแต่ถ้าเป็นพวก Messenger Messenger อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรเราก็ปล่อยผ่านไปนะคะโอเคก่อนแล้วก็สำหรับวันเนี้ย เราก็จะมาโค้ดกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอ่าเหมือน Fraud Prevention อะค่ะก็เกี่ยวกับเรื่องเหมือนอเกี่ยวกับเขามองสุ่มดูเราจากกล้อง ซี ซี ที วี นะคะเพราะตอนนี้เราอย่าคิดนะคะว่าเราทำงานแล้วเรามองเห็นเฉพาะตัวเราหรือแค่เพื่อนร่วมงานเพราะมันจะมีกล้อง ซี ซี ที วี อยู่เนี่ยตั้งหลายตัวในสาขาเราก็มีประมาณสิบสองตัวนะคะทำอะไรก็นิดนึงให้มันอยู่ในกฎระเบียบนะคะตอนนี้ก็จะมีสิบสามข้อที่เขาจะสุ่มดูทางกล้อง ซี ซี ที วี ของเรานะคะโอเคค่ะก็ข้อแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอ่า อ๋อห้ามนะคะเรื่องการยักยอกทุจริตเงินลูกค้านะคะบางทีอันเนี้ยค่ะถ่ายดูอันนี้ก็ได้เดี๋ยวเพราะนั้นเดี๋ยวพี่ให้จดไปก็ได้ค่ะ เรื่องกะทุจริตการยักยอกเงินลูกค้าอย่างเช่นอะไรล่ะต่ายคิดว่าในข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ยักยอก ทุจริตเงินลูกค้า
เหมือนเหมือนอาจจะแบบเวลาลูกค้ามาฝากเงินเยอะเยอะหลายปึกอย่างเงี้ย
อ่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เราอาจจะแบบ เห็นแล้วมันก็อยากได้อะไรประมาณนี้นะแต่แค่สมมุติ
อ๋อโอเค
แล้วก็แบบว่า
ค่ะค่ะอันนั้นน่ะก็ก็ถูกต้องเรื่องการยักยอกเงินลูกค้าบางทีลูกค้าอาจจะแบบให้เรามาแบบ บางทีหลายๆแบบพับเป็นแบบแหนบเห็นไหมแต่แหนบหนึ่งของเขาเขาจะพับทีละหมื่นใช่ไหมหมื่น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 หนึ่งสิบสิบสิบก้อนของหมื่นหนึ่งก็คือหนึ่งแสนบางครั้งทีอย่างเงี้ยค่ะอย่าคิดนะบางทีแบบมันจะมีที่ที่ออกไปตาม
ใช่ หมื่น
เหมือนมีเคสตามที่แบงก์ต่างๆที่แบบลูกค้าเอาเงินมาเข้าแค่นี้ แต่บางทีลูกค้าเขาลองใจเราบางทีอาจจะให้มาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นดูซิว่าลูกค้าอ่าพนักงานอะไรเนี้ยคือเข้าบ่อยๆบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเขาให้เกินแล้วพนักงานเนี่ยจะคืนเขาไหมบางทีอาจจะมาหลายก้อนบางทีอาจจะหลบๆใส่อย่างเงี้ยอย่าคิดนะคะกล้องมันจะมองเห็นทั้งหมด
ค่ะ
นะคะค่ะอันเนี้ยหนึ่งข้อ ค่ะข้อที่สองก็คือการฝากเงินเข้าบัญชีส่วนตัวระหว่าง อ่าระหว่างวันที่แบบไม่มีเงินสด เช่นอะไร
ใช่
เช่นเช่นอะไรการฝากเงินเข้าบัญชีส่วนตัวระหว่างวัน อืม คิดคิดว่าข้อเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไรคะ
อืม ฝากเงินเข้าบัญชี
ก็อย่างเช่น อันเนี้ยค่ะ อย่างเช่นอะไรรู้ไหมอย่างเช่นอ๋อ อยากได้เดินบัญชี ต่ายก็คีย์เข้าไปในระบบ คีย์เข้าไปในระบบฝากเงิน แต่เงินต่ายไม่ได้เอามาเข้าเก๊ะไง
อืม
อ่าฝากเงินลอยๆเข้าไปในเนี้ยค่ะ อันนี้นะคะ มันจะมองเห็นเพราะว่าทางฝ่ายหลังบ้านเราอะค่ะ audit นะคะ เขาจะดู report ได้นะคะแล้วก็จะมาจับ จับเราว่าช่วงเนี้ยเรามีเงินหรือเปล่าที่คีย์เข้าไปในระบบ เงินฝากของเราอย่างเงี้ยค่ะหรือหรือบางทีคีย์ลอยๆ คีย์ลอยๆแล้วตกตอนเย็นเอาเงินมาเข้าอันนี้เขาก็จับได้นะคะทุกรายไม่เคยพลาดนะคะทางหลังบ้านเขาจะดู report ตลอดระยะเวลาบวกกับอะไรรู้ไหมคะดูจากกล้อง ซี ซี ที วี ประกอบประประกอบกับ report ที่เราทำรายการเข้าไป อันนี้ก็หนึ่งข้อนะคะข้อที่สองและ ที่ที่เราไม่สามารถที่จะทำได้เพราะมันเหมือนว่าเป็นเรื่องของ fraud เรื่องการทุจริตอันนี้นะคะ แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือการทำรายการฝากเงิน ก่อนโดยไม่มีเงินสด ม อันนี้ทำรายการก่อน โดยที่ไม่มีเงินสดเข้า อย่างเช่นบางคนอะอยู่นานๆไปเหมือนเริ่มรู้มาก เริ่มรู้จักลูกค้า อาจจะมีส่งซิกกันว่าเนี่ยตายช่วยพี่หน่อยสิ โอนเงินเข้าไปก่อน คีย์เงินเข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอช่วงแบบสักใกล้ๆแบงก์ปิด เดี๋ยวพี่เอาเงินมาให้ อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ถือเป็นเรื่อง fraud เหมือนกัน กล้องมันจะจับรายการเราทุกอย่างแหละ เวลาเราทำงานบวกกับประกอบกับ report ที่เขาปริ้นออกมาดูได้นะคะ นี่ข้อที่เท่าไหร่ละ
ข้อที่สาม
ข้อที่สามอ่ะข้อที่สี่ พนักงานรู้ไหมพนักงานบางทีอะค่ะ ห้ามเก็บเช็คลูกค้าเอาไว้นะคะ บางทีอาจจะซี้กับลูกค้าลูกค้าบอกฝากเอาเช็คไว้ฝากไว้หน่อยนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมพอดีผมไม่ว่างนะคะ ช่วยเขียนเช็คแล้วก็ฝากเช็คหน้าเคาน์เตอร์ที่ตายไปเลย อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ห้ามเด็ดขาดนะคะ แม้กระทั่งถึงแม้เราไม่ได้เก็บเช็คลูกค้าไว้ก็แล้วแต่ ถ้าสมมติลูกค้าเดินมาแล้วต้องการมาเนี่ยช่วยเขียนเช็คให้พี่หน่อยดีอะไรเงี้ยจำนวนเงินตัวลงตัวเลขอะไรเงี้ยค่ะ หรือลงวันที่ให้หน่อยฉีกเช็คเปล่าๆอย่างเงี้ยแล้วยื่นให้ตายเขียน อันนี้ก็เขียนไม่ได้ ต้องเป็นลายมือชื่อลูกค้านะคะ ที่เขียนลงไปในเช็คนั้นนะคะ ข้อที่เท่าไหร่ละ ข้อที่ห้าเรื่อง
ต่อไป
password อย่างเช่นต่ายเรียกพี่ไหลใช่ไหมคะ ขออนุมัติรายการ อย่างแรกๆที่พี่เคยแบบ observe ไปอะค่ะ ก็หันหน้าหนีนิดนึงนะคะ ตอนที่พี่ใส่ เพราะอะไรรู้ป่ะ อย่างเงี้ยเครื่องนั่งอย่างเงี้ย แล้วต่ายนั่งอย่างเงี้ย แล้วพี่จิ้มอะ แล้วจิ้มอยู่วันหนึ่งไม่ได้จิ้มแค่สองสามรายการนะ อ่า ให้ไหลตั้งหลายรายการ บางทีถ้าน้องแบบคิดจะมองจริงๆอะ มันมองได้ จำได้ เพราะแค่ห้าครั้งหกครั้งอย่างเงี้ย บางคนแบบยิ่งต่ายหัวไวๆอย่างเงี้ยแป๊บเดียวก็จำได้แล้ว แต่อันนั้นมันอยู่ที่พี่ บางทีพี่ต้องเปลี่ยน password บ่อยๆนะคะ แล้ว password บางทีมันจะต้องมีอักขระอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็นิดนึง บางทีพี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน เพราะถ้ายังไม่เปลี่ยนหรืออะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามาใส่ไหลบ่อยๆ ก็ฝากนิดนึง ก็เอ็นเอ็นหน้านิดนึง ถ้าคอเคล็ดมากเพราะมันใส่ไหลบ่อยก็เอียงตัว เอียงตัวไปนิดนึงก็ได้นะคะ อันนี้เกี่ยว อย่าอย่าจดจำนะ อย่าจดจำแม้กระทั่ง อ่า เออเรื่อง password ของเราเองก็แล้วแต่ บางทีตามตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปจดรหัสเอาไว้นะคะ เก็บเอาไว้ที่แบบห่างๆนิดนึง สมุดบางทีส่วนใหญ่อะจะเขียนลงไปในสมุดถูกปะสมุดนั่นก็เก็บแล้วก็ล็อกเอาไว้นิดนึงเผื่อเราไม่รู้วันดีคืนดี ใครแอบมาเอา password เราไปใช้ก็ก็เดี๋ยวมันจะเกิดเป็นเหตุการณ์ทุจริตขึ้นอืมค่ะ แล้วก็อะไรอีกอย่าง อืมอ๋อบัตรประชาชน ปกติเราทำรายการทั้งฝากทั้งถอน ยังไงมันต้องเรียก ไอ ดี ไอ ดี card อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพื่อมามาชิปชิปการ์ดนะคะ อ่ามาถามว่าถ้าพี่มาฝากเงิน แล้วพี่ลืมเอาบัตรประชาชนมา แล้วเราสนิทกัน ช่วยหน่อยดิต่ายขอบัตรประชาชนต่ายก็เสียบเข้าไปสิไม่เป็นไร อย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะมันไม่อ่า ต้องเป็นบัตรประชาชนที่ยืนยันตัวตนบุคคลที่มาทำธุรกรรมเท่านั้นนะคะ ห้ามหยิบยืมอ่ะไม่ใช่ว่าพี่พิษขอหน่อย อย่างเงี้ยค่ะ ขอบัตรมาหน่อยมาเสียบให้ลูกค้าลูกค้าลืมเอาบัตรประชาชนมา อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะอ่ะอย่างเงี้ยกล้องจับได้เห็นแบบถนัดมากเลย
ค่ะ
เพราะเขาจะดูทุกทุกรายการที่เราทำเขาจะมีหน่วยงานอ่ะที่จะดูกล้อง ซี ซี ที วี ของเรา แม้กระทั่งตอนนี้เขตเขิดอะไรเขาก็ดูได้นะคะ อืมค่ะ อันนี้อย่านะคะเขาห้ามเด็ดขาดเลย ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเจ้าหน้าที่ทำรายการถอนเงินโดยผู้มาทำรายการเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เจ้าของบัญชี อืม เช่นอะไร ผู้มาทำรายการ ผู้รับมอบมาทำรายการอะแล้วไม่ใช่เจ้าของบัญชีแล้วมาถอนเงิน เราจะดูได้จากการยืนยันตัวตน ถูกไหมการยืนยันตัวตนบางทีอ่ะเขาอาจจะไปหยิบสมุดใครมาก็ได้ เพื่อเอามาถอนเงิน แล้วก็เซ็นอาจจะรู้ด้วยนะคะว่าบางทีอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ เอาบุ๊กมา แล้วก็มาเซ็นแต่คือแบบ เซ็นคือรู้ว่าว่าคนคนนี้ลายเซ็นเป็นยังไง เซ็นจนแบบฝึกมาชำนาญเลยว่าลายเซ็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราต้องขออะไรลูกค้า
บัตรประชาชน
อ่าขอบัตรประชาชนและอีกนิดนึงเวลาเราให้ลูกค้าถอดแมสนะคะ เราต้องเอาบัตรประชาชนน่ะมาเทียบกับลูกค้าแล้วดึงแมสลง การให้ลูกค้าดึงแมสลงคือไม่ได้ให้กล้องมองนะโดยปกติ นะคะ ที่ว่าบางทีบอก ถอดดึงแมสหน่อยเพื่อให้กล้องให้กล้องเห็นหรืออะไรเงี้ยค่ะไม่เราดูเพื่อ ลูกค้าที่มาทำธุรกรรมกับเราเนี่ยตรงกับบัตรประชาชนไหมหน้าตา ไปเอาบัตรใครมาหรือเปล่า แล้วชื่อบัญชีกับบัตรประชาชนที่มาทำรายการอ่ะเป็นบุคคลคนเดียวกันหรือเปล่านะคะ อันนี้เราต้องตรวจสอบยืนยันตัวตน ยืนยันตัวตนจากบัตรประชาชนว่าลูกค้ามาทำธุรกรรมตรงกับบัตรประชาชนหน้าตาเป็นคนเดียวกันไหมนะคะ แล้วก็ฝากให้ลูกค้าถอดแมสไม่ว่าจะมาฝากเงินถอนเงิน หรือบางทีเช็คเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ปกติลูกค้าเข้ามาในแบงก์เราอะ ห้ามปิดบดบังใบหน้านะคะ หมวกกันน็อกหรือว่าบางทีอะไรที่แบบใส่หมวกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอดีช่วงจังหวะเนี้ยมันเป็นโควิด แต่เดี๋ยวนี้ค่ะโควิดมันเริ่มเริ่มแบบบางที่เขาก็ถอดแมสกันแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องให้ลูกค้าถอดแมสทุกครั้ง ก็นิดนึงถ้าเกิดเราไม่บอกกล้อง ซี ซี ที วี เขาก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เห็นบอกลูกค้าให้ลูกค้าถอดแมสเลย แต่ถ้าเราบอกแล้วลูกค้าบางรายแบบมีปฏิกิริยาทำไมที่อื่นไม่เห็นต้องถอดเลยล่ะทำไมที่นี่ต้องถอดผมมาฝากเงินนะผมมาฝากเช็คไม่เพื่อเพื่ออะไรรู้ป่ะเพื่อเป็นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้านะคะเผื่อบุคคลอื่นนะแอบอ้างมาทำธุรกรรมนะคะ ค่ะอันนี้พี่พี่ฝากเพิ่มไป แล้วก็เรื่องการเปลี่ยนสมุดนะคะเปลี่ยนสมุดคู่ฝาก โดยผู้รับมอบอำนาจเนี่ยมาทำธุรกรรมเปลี่ยนสมุดเองนะคะพี่ถามต่ายนิดนึงบุคคลธรรมดา ฝากคนอื่นมาเปลี่ยนสมุดได้ไหมมอบอำนาจให้คนอื่นมาเปลี่ยนสมุดได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้แล้วอะไรที่มอบอำนาจได้
นิติบุคคล
นิติบุคคลแล้วเราทำยังไงคะเราทำยังไง
ก็จะมีหนังสือมอบอำนาจแล้วก็มีบัตรเอ่อประชา
อ่ะเอกสารชุดหนึ่งมันจะมีใบมอบอำนาจถูกไหมคะแล้วก็
ใช่
จะมีใบรับรองรายการความเสียหายอีกหนึ่งใบใช่ไหมคะอันนั้นน่ะ ถ้าเขามาทำ แล้วบอกว่าสมุดหมดอย่างเงี้ยขอเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ ขอเปลี่ยนได้ไหมเราก็บอกอ่ะมีใบมอบอำนาจที่ว่าให้ พี่ทองดีอ่ะมาเปลี่ยนสมุดหรือเปล่าถ้าไม่มีเราก็เอาแบบฟอร์มมาให้ลูกค้ากลับไปนะคะเพื่อ เพื่อให้เจ้าของบัญชีอะค่ะเซ็นมอบอำนาจ ให้ messenger คนนี้หรือพี่ทองดีคนนี้ค่ะมามาเปลี่ยนสมุดได้ แต่มันจะมีเป็นแบบมอบอำนาจถาวรก็มีนะคะของเราอะค่ะมอบอำนาจถาวรหมายถึงว่าบริษัทนะคะเจ้าของบัญชีอะอืม มอบอำนาจให้กับ เหมือนเสมียนหรือเลขานะคะมาทำการเปลี่ยนสมุดแบบถาวรก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเปลี่ยนแบบอย่างเงี้ยค่ะมอบอำนาจถาวรโดยปกติมันจะเป็นรายการที่มีรายการ transaction เยอะๆนะคะอ่าเดือนหนึ่งอาจจะแบบ ใช้ไปเกือบหมดเล่มอย่างเงี้ยเราสามารถแบบมอบอำนาจถาวรได้นะคะในการเปลี่ยนสมุด ค่ะอันนั้นก็ดูนิดนึงนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนให้ลอยๆแต่เห็นมีไหมมีของมันตี้แอร์ป่ะเขาจะมอบอำนาจให้กับอ่าพวก Messenger มีอยู่สามคนนะคะที่สามารถมาเปลี่ยนสมุดได้นะคะโอเคค่ะ กี่ข้อแล้ว
ต่อไปข้อเก้า
เก้าใช่ไหมคะทำรายการถอนเงิน แบบมอบฉันทะ โดยไม่มีบัตรประชาชนตัวจริง อันนี้เคสไหน ถอนเงินลูกค้าแล้วแบบอ่าเป็นการมอบฉันทะอะค่ะอย่างเงี้ย
ลูกค้า
เราต้องเอาอะไรมาบ้างให้ลูกค้าเอาอะไรมาบ้าง
เอาบัตรประจำตัวของผู้ที่มอบฉันทะแล้วก็คนที่มาทำรายการแปลงอะค่ะ
ก็คือผู้มอบกับผู้รับมอบ
ใช่
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะคะเราต้องใช้บัตรประชาชนผู้มอบกับผู้รับมอบที่เป็นตัวจริงนะคะนะคะไม่ถ่ายสำเนานะคะไม่ถ่ายสำเนายกเว้น ยกเว้นบัญชีอะไรที่ถ่ายสำเนาได้ผู้มอบอะค่ะ
ได้
อ๋อก็บัญชีนิติบุคคลไงเออบัญชีนิติบุคคลแต่ว่าผู้มอบอะค่ะจะต้องเซ็นหมึกสดนะคะลงในใบบัตรประชาชนใบนั้นแต่ก็พี่เพิ่มให้ถ้าสมมติว่ามันมีอ่าบางบริษัทนะคะที่เขาร้องขอว่า กรรมการอะไม่อยากถ่ายสำเนาบัตรประชาชนบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแบงก์มีวิธีการยังไงบ้างเหมือนพี่เพิ่งแจ้งไปให้ทราบต่ายทราบไหม
อะไรนะ
ฮะ <laughs> จดอย่างเดียว
ค่ะ
หวังพี่มั่งอะไรเดี๋ยวพี่ให้ทวนก็ได้เออเออใช่ป่ะถ้าสมมติกรณีอะค่ะเรื่องการมอบอำนาจของนิติบุคคลตอนนี้กรรมการน่ะเขาไม่อยากถ่ายสำเนาบัตรประชาชนบ่อยๆบ่อยๆแล้วต้องเซ็นทุกวันทุกวันอย่างตรงหัวเห็นไหมบางทีมาเยอะๆอะแล้วมอบอำนาจมาเยอะๆเขาร้องขอบอกว่ากรรมการเขาไม่อยากอ่าให้บัตรประชาชนแล้วก็เซ็นทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยเราทำได้ไหม
ค่ะ ทำได้
ทำได้นะคะมันก็จะมีที่ที่แจ้งไปอ่ะมันจะมีแบบฟอร์มของแบงค์นะคะว่าต้องการแบบว่ามอบอ่าบัตรประชาชนตัวจริงอ่ะในการมอบอำนาจเนี่ยค่ะแค่ครั้งเดียวนะคะแต่ก็ก็นิดนึงอะค่ะเวลานั้นสมมุติว่าถ้าลูกค้ามาร้องขอเป็นพิเศษอย่างเงี้ยว่าถ่ายสำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบเนี่ยแค่ครั้งเดียวเวลาลูกค้ามาทำธุรกรรมเราต้องไปถ่ายเอกสารเราต้องไปถ่ายเอกสารตรงที่ว่าขอแบบเคสพิเศษอย่างเงี้ยเป็นเงื่อนไขการส่งมอบบัตรประชาชนครั้งเดียวเนี่ยเพื่อเอามาแนบกับใบถอนเงินที่เขามอบฉันทะผู้มอบมาแนบติดกับใบถอนทุกครั้งแต่ถ้าเกิดเขาไม่ร้องขอเราก็ไม่ต้องแจ้งเขาก็ได้เพราะไม่งั้นมันจะเป็นภาระเราต้องไปเอาแบบฟอร์มอันนั้นอะที่บริษัทนั้นๆลงนามไว้อะมาถ่ายสำเนาแล้วก็ติดกับใบถอนอีกทีหนึ่งนะคะอืมถึงข้อไหนแล้วเอ่ย
ค่ะ ต่อไปข้อสิบ
อ่ามันก็จะมีเช่นถ้าลูกค้ามาทำธุรกรรมนะคะต้องให้ลูกค้าอยู่ในที่ที่มีกล้อง ซี ซี ที วี นะคะแต่ในเนี้ยของเรามีตั้งสิบสองตัวยังไงมันมีอยู่แล้วมาทำธุรกรรมอ๋อถ้าบางทีมันจะมีอยู่ห้องหนึ่งห้องผู้การอันนั้นน่ะจะไม่มีกล้องแต่เวลาลูกค้ามาถอนเงินยังไงก็ต้องเชิญลูกค้ามาที่หน้าเคาน์เตอร์อยู่แล้วนะคะเพื่อมาพิสูจน์ตัวตนนะคะอ่าอ๋ออันนี้ก็คือเป็นพื้นๆก็คือต้องแจ้งให้ลูกค้าถอดแมสเพื่อเปิดเผยยืนยันตัวตนลูกค้านะคะให้ตรงกับบัตรประชาชนกี่ข้อแล้วเอ่ยอืม
สิบข้อ
อ่า
ต่อไป
แล้วก็จะมีอีกข้อหนึ่งข้อสิบสิบเอ็ดหรือยัง
กำลังจะสิบ
อ่าสิบเอ็ดเอ้ยสิบเอ็ดน่าจะสิบสองแล้วนะ
ค่ะ
ก็อีกข้อหนึ่งเช่น อ่า อย่างเช่นบริษัทอย่างเงี้ย กรรมการเขาถ่ายสำเนาบัตรประชาชนมา แล้วฝาก Messenger ก็คือผู้รับมอบฉันทะมา ตอนนี้ Messenger ต้องการบอกว่าอาตายไปถ่าย copy กรรมการให้หน่อยสิ หรือผู้มอบอย่างเงี้ย ตายไปถ่ายให้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เราจะไม่รู้เลยว่า Messenger น่ะเขาเอาสำเนาของกรรมการน่ะ ของเจ้านายเขาอะไปทำอะไรบ้าง เพราะวัตถุประสงค์ของผู้มอบต้องการให้ผู้รับมอบมาทำธุรกรรม เช่น แค่อย่างเดียว คือถอนเงิน หรือโอนเงินก็แล้วแต่ แล้วเขาจะมาร้องขอให้เราอะถ่ายสำเนาของผู้มอบไม่ได้ อย่าถ่ายให้นะคะ อืมค่ะ ถ้าเกิดเขาอยากจะได้ให้เขาไปขอกับ อ่า กรรมการหรือเจ้านายเขาเองนะคะ อืมค่ะ แล้วเวลาลูกค้ามาถอนเงินนะคะ อันนี้จะเป็นข้อสุดท้ายละ ลูกค้าถอนเงินทุกครั้ง ขั้นตอนต่ายทำอะไรบ้าง
ขั้นตอนมาก็ดูว่าเป็นลูกค้านิติหรือว่าบุคคลแล้วก็ดูเอกสาร
อ่ะ เป็นบุคคลธรรมดาเงี้ยอ่ะอ่ะพี่มาถอนเงินค่ะ
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดา
อ่ะ
ก็จะต้องมีสมุด
ค่ะ
แล้วก็บัตรตัวจริงทั้งของผู้มอบฉันทะแล้วก็ผู้รับมอบ
คือพี่มาเอง พี่ไม่ได้รับมอบ
ถ้า ถ้ามาเองก็คือเอาบัตรประชาชนมา
เอาบัตรประชาชนค่ะ
แล้วก็เอาบุ๊กมา
ค่ะ แล้วทำยังไงต่อ
แล้วก็
อ่ะ พี่จะถอนเงินห้าพันบาท
อ่าน
อ่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็อ่านรายละเอียดใบถอนที่ลูกค้าถอนมาค่ะว่าลูกค้าจะต้องการถอนเงินเท่าไหร่ทำเป็น
ค่ะ อ่ะ
ที อาร์ หรือว่าทำเป็นเงินสด
อ่ะ ค่ะ แล้วก็อ่ะทำรายการ
ค่ะและทีหลัง ทำรายการก็เลือกไปที่พาสบุ๊กแล้วก็
อ่ะ ก่อนทำรายการต้องทำอะไรก่อน
ก่อนทำรายการก็รับเงินถ้าเป็นเงิน
พี่ถอนเงิน
อ๋อถ้าถอน
ค่ะ พี่ถอนเงิน
ถ้า อ่าถ้าถอน
เออ
ก็จะให้ลูกค้าค่ะจะทวนกับลูกค้าว่าถอนเงินเท่านี้นะคะ
อ่ะ พี่ถอนห้าพันค่ะค่ะอ่ะถอดแมส
ค่ะแล้วก็ให้ลูกค้าเปิดแมสดู
ค่ะ
บัตร
อ่ะ ดูบัตรประชาชน
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ทำรายการแล้วก็ดูอ่าลายเซ็นหลังบุ๊ก
โอเค นี่แหละคือข้อสิบสาม
ใช่ <laughs> กำลังคิดอยู่
ข้อสิบสามนี่แหละ คือเราต้องดูตรวจสอบลายมือชื่อลูกค้านะคะ ตอนช่วงที่ลูกค้าเซ็นที่อ่ะห้าพันอ่ะอ่ะเสร็จแล้วทำรายการอ่ะพี่ก็จะเซ็นชื่อ แล้วเวลานั่นต่ายต้องดูลายเซ็นลูกค้าผ่าน ผ่านในอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า
ส่ง
ไอ้ backlight อะค่ะ ผ่าน backlight นะคะ ต้องตรวจสอบลายมือชื่อลูกค้าทุกครั้งนะคะ โอเค แต่ไอ้ตรงนั้นนะที่พี่บอกว่าการมอบฉันทะต้องต้องแบบว่าเป็นบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ อันนั้นย้อนกลับไปนิดนึงลืมไป ถ้าสมมติว่าเป็นบุคคลธรรมดา พี่ถอนแสนห้า
ต้องโทร confirm
เอาโอเค ใช่ ต้องให้พี่โทร confirm นะคะ เช็คว่าลูกค้าถอนเงินตามนี้ไหมอ่ะถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเท่าไหร่ขึ้นไป หนึ่งแสนขึ้นไป ถ้าเป็นนิติบุคคลห้าแสนใช่ค่ะ ต้องโทร confirm โอเคทั้งหมดเนี่ยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น พี่อยากให้ต่ายมองว่าเวลาเราทำอะไรทุกอย่างอะค่ะ อย่าคิดว่าไม่มีคนเห็น ถึงแม้พี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น ถึงแม้ผู้การไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ มันจะมีกล้อง ซี ซี ที วี ที่จะจับเราได้ทุกจุด เวลาคนทุจริตหรือทำอะไรที่มันค่อนข้างที่แบบทำให้ลูกค้าเสียหาย หรือองค์กรเสียหาย หรือแม้กระทั่งมันจะทำให้เราแบบอะไรอะเสียเสียอนาคตเสียอะไรพวกเนี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ กล้อง ซี ซี ที วี อะค่ะ เขาจับได้หมดนะคะอืมอยากอยากให้พึงนิดนึงว่าเราทำงานนะกว่าจะได้กว่าจะไอ้นั่นนะคะ อย่าคิดสั้นพวกนี้ทุกอย่างเขารู้หมดเลย อืมค่ะ อันเนี้ยที่พี่บอกไปมันก็เกี่ยวกับพวกอ่า issue audit ซี ซี เอ ก็คือ audit อ่ะเขาจะมองแล้วก็จะมีมองแบบแม้กระทั่งเขตเขาก็จะดูกล้องได้นะคะ อย่างนี้หนึ่งคือ สิบสาม ข้อเนี่ยมันจะเป็นคะแนนเราในหมวดของด้าน service หมวดเนี้ยส่วนส่วนเนี้ยนะคะมันเป็นส่วนหนึ่งแต่มันรวมทั้งหมดนะคะ แต่ในหมวดของหัวข้อเนี้ยมัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน เราอย่าทำอะไรให้มันพลาดนะคะ เงินด้านของ service เนี่ยมันก็จะเป็นเงินส่วนหนึ่งของเราที่มันย้อนกลับมานะคะ มันเป็นผลงานสาขาด้วย
ค่ะ
โอเคอะไหนลองสรุปให้พี่ฟัง ดูซิว่าไอ้สิบสามข้อเนี่ยค่ะ ที่กล้อง ซี ซี ที วี มันจะจับเราอะมันมีอะไรบ้าง อืมอ่านนี้ก็ได้ อืมนะคะ โอเคอ่ะอ่า
ค่ะ ทั้งหมดนะคะที่กล้อง ซี ซี ที วี จะสุ่มดูอะค่ะก็มีทั้งหมดประมาณ สิบสาม สิบสาม ข้อนะคะข้อแรกก็คือ
เออสิบสามข้อนี่
การยักยอกหรือทุจริตเงินลูกค้าค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะข้อที่สองก็คือการฝากเงินเข้าบัญชีส่วนตัวระหว่างวันหรือว่าฝากลอยๆเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะก็ทำไม่ได้
เอออันนี้ก็ไม่ได้ แม้กระทั่งรู้อะไรรู้ไหมบางทีพวกยาคูมาขายอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราหยิบเงินจากเก๊ะเนี่ยเอาไปสำรองก่อน มันไม่ใช่เงินเรานะ มันเป็นเงินแบงก์อันเนี้ยถ้ากล้องเขาจับได้ถือเป็นการทุจริตเขาให้ออกเลยนะคะ ถือว่าเป็นเป็นเงินแบบเอาแบงก์เงินเอาเอาเงินของแบงก์อะไปใช้ไม่ได้นะคะ หยิบยืมแป๊บเดียวก็ไม่ได้ แค่แวบเดียวเราเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาเงินมาใช้เอาเงินมาใส่เก๊ะไม่ได้เลยนะคะ เพราะมันเป็นเงินแบงก์มันไม่ใช่เงินเรานะคะค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะข้อที่สามก็คือการทำรายการฝากก่อนโดยที่ว่ายังไม่ได้รับเงินสดมาแต่ว่าทำรายการไปก่อน
อืมฝากลอยๆไม่ได้อยู่แล้ว อืม
ข้อที่สี่
เดี๋ยวนะพี่เบรกนิดนึงไอ้ฝากเงินลอยๆเนี่ยพี่อ่ามันจะมีอยู่ข้อหนึ่งมันอาจจะแบบพี่อาจจะตกไป
ค่ะ
เช่นอ่าเอ๊ะเมื่อกี้พี่พูดอะไรอ๋อการทำรายการ ระหว่างฝากกับถอนต่ายจะทำอะไรก่อน
ถอน
เออ ต้องถอนก่อนนะ
ค่ะ
ต้องทำรายการถอนก่อนแล้วค่อยฝาก ถึงแม้จะว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการของการโอนนะ คิดว่าอ๋อโอนเข้าไปก่อน เพราะลูกค้าไม่ได้เอาเงินกลับ อืม ยังไงเราก็ต้องทำถอนด้านโอนก่อน แล้วค่อยไปโอนด้านฝากนะคะ โอเคค่ะ
ต่อไปข้อที่สี่นะคะพนักงานเก็บเช็คลูกค้าหรือว่าเขียนเช็คให้ลูกค้านี้ก็ห้ามทำ
อืม ใช่ เพราะมันไม่ใช่เช็คเรา มันเป็นเช็คลูกค้านะคะ อืม
ข้อที่ห้าก็คือ password อะค่ะพอเวลาแบบมีพี่มาไหลให้หน้าคอมเนี้ยเราก็ห้ามมอง
เหวี่ยงตัวนิดนึง เออค่ะ แต่บางทีนั่งตรงๆแล้วบอกตายละว่าหนูหลับตาแล้ว แต่กล้องมันไม่เห็นหรอกว่าเราหลับหรือไม่หลับ เพราะมันส่องอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
ก็เอี้ยวตัวนิดนึง เอี้ยวหน้าก็ได้เผื่อบริหารร่างกายไปก็ได้ อืมค่ะ
ข้อที่เจ็ดนะคะก็คือเอ้ยข้อที่หกนะคะคือบัตรประชาชนนะคะห้ามนำของผู้อื่นมาใช้แทนในการทำธุรกรรม
อืม ไอ ดี card ห้ามเลยนะคะ อืมค่ะ ถึงแม้เราจะสนิทกับลูกค้ารายนั้นมากขนาดไหน แล้วบอกว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน อ่า ไม่ใช่บัตรก็ อ่า คีย์มือลอยๆอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ไม่ได้นะคะ อ่า ไม่งั้นอะต่ายของบัตรประชาชนต่ายเสียไปก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้นะคะ อืมค่ะ
แล้วก็ข้อถัดไปเป็นข้อที่เจ็ดนะคะเป็นการถอนโดยที่ว่าไม่ใช่เจ้าของบัญชีมาเอง
อืม อันนี้เราต้องพิสูจน์ตัวตนลูกค้านะคะ ค่ะ
ข้อที่แปดนะคะเป็นการเปลี่ยนสมุดคู่ฝากโดยโดยรับมอบมาเปลี่ยนให้อะค่ะเหมือนมอบฉันทะมาเปลี่ยน
อ่า การเปลี่ยนสมุด
ก็
ถ้าไม่ได้เป็นผู้ ผู้ ผู้มอบไม่ได้มอบมา
ค่ะ
ผู้รับมอบมาทำธุรกรรม แล้วต้องการจะเปลี่ยนสมุดแล้วสมุดหมดอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้
ต้อง ต้องได้รับมอบอำนาจมาก่อนนะคะ ถึงจะเปลี่ยนสมุดให้ลูกค้าได้ แต่การเปลี่ยนสมุดมอบอำนาจมาก็ได้เฉพาะนิตินะคะ บุคคลธรรมดามอบไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ข้อที่เก้าค่ะคือการทำรายการถอนแบบมอบฉันทะโดยไม่มีบัตรตัวจริงของเจ้าของมาค่ะอันนี้ก็ทำไม่ได้
อ่าค่ะ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาต้องมีบัตรประชาชนตัวจริงมา
ใช่ ค่ะ
ทั้งผู้มอบแล้วก็ผู้รับมอบนะคะค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นนิติก็คือถ่ายสำเนาแล้วก็ให้เซ็นสดมา
ใช่ค่ะ
ได้
อืม
ค่ะข้อที่สิบนะคะคือการให้บริการลูกค้าในจุดที่ว่ากล้อง ซี ซี ที วี ไม่สามารถมองเห็นนะคะอันนี้ก็ห้ามทำ
อ่าค่ะ ใช่
ค่ะแล้วก็ข้อถัดไปนะคะไม่ไม่แจ้งให้ลูกค้าค่ะเปิดเผยใบหน้าออกมาให้เราเห็นอันนี้ก็ไม่ได้ในการทำธุรกรรม
อ่าต้องต้องยืนยันตัวตนนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะถอนเงินนี่ไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ แต่ตอนนี้ทุกแทบทุกธุรกรรมอะฝากด้วย ไอ้ฝากนี่จริงๆมันต้องถอดมานานแล้ว แล้วตอนนี้ก็เพิ่มถ้าสมมติว่าเป็นเช็คเยอะๆ บางทีเขาบอกว่าอ้าวมาฝากเช็คทำไมต้อง ต้อง ต้องถอดแมส เพราะบางครั้งเราไม่รู้ว่า เขาจะมีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายอะไรว่าเช็คฉบับเนี้ยมันมาถูกฝากที่ ที ที บี สาขามหาพฤกษ์ใครเป็นคนนำเช็คฉบับนี้มา แต่กลายเป็น Messenger ปิดบังใบหน้าเลยไม่รู้เลย หน้าตาคนมาฝากเช็คเป็นยังไง อย่างเงี้ยค่ะ ต้องต้องดึงออก อืมค่ะ
ข้อต่อถัดมานะคะเป็นข้อที่ สิบสอง นะคะเป็นการ อย่างเช่นลูกค้าต้องการให้เราถ่ายเอกสารให้อย่างเช่นว่าลูก Messenger อย่างเงี้ยค่ะมาและอยากได้ให้เราถ่ายเอกสารให้อย่างเงี้ยก็ทำไม่ได้
เขาเอ่อเขาร้องขอที่จะให้เราถ่ายบัตรของกรรมการหรือผู้มอบอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องไปอีกแบงค์หนึ่งอย่างเงี้ยแต่อีกแบงค์นั้นนะคะสามารถใช้สำเนาได้ไม่ได้นะคะเพราะมันผิดวัตถุประสงค์ของผู้มอบ
ค่ะ
เขามอบเพื่อให้มาทำธุรกรรมที่นี่อย่างเดียว
ที่นี่
Messenger จะมาร้องขอขอสำเนาถ่ายกรรมการหน่อยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะหรือเราไม่รู้ว่า Messenger คนเนี้ยหรือคนคนเนี้ยเขาจะเอาสำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบอะไปทำอะไรนะคะค่ะ
ค่ะข้อสุดท้ายนะคะก็คือการตรวจสอบลายมือชื่อของลูกค้าค่ะเวลาทำธุรกรรม
เวลาทำทำธุรกรรมถอนเงินโอนเงินทุกอย่างนะคะโดยเฉพาะเรื่องถอน ต้องส่อง black light ก่อนลายมือชื่อตรงกับใบถอนไหม
ค่ะ
คนมาทำรายการถอนบัตรประชาชน ดึงแมสแล้วตรงกับบัตรประชาชนไหมค่ะ หมด
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ โอเค อันนี้อันนี้ทราบนะคะว่าวิธีการปฏิบัติเราต้องทำยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะงานนี้ก็ทวนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอนั่นอ่าพี่จะ observe ดูนะคะสิ่งทั้งหมดนะคะที่เราได้คุยกันวันนี้ว่าต่ายได้ปฏิบัติ ตามที่พี่ได้โค้ชหรือว่าสื่อสารให้ต่ายทราบไหมนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวก็น่าจะเป็น อันนี้มันเดือนตุลาตุลานะคะก็ปลายเดือนละเดี๋ยวพอนั่นเดือนพฤศจิกาถ้าไงเดี๋ยวพี่จะมีเรื่องโค้ชอีกนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ